สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวลึกลับวันนี้ วันนี้เราจะเล่าเรื่องคดีสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นจริง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องของเรา เด็กหนุ่มเชื้อสายจีนอายุ สิบสี่ ปี ก่อเหตุร้ายแรงทุกอย่างที่คิดได้ แม่ของเขาบรรยายว่า เขาไร้ความรู้สึกเหมือนสัตว์ แต่เขากลับหลงไหลครูสอนคณิตศาสตร์ชื่อแมรี่ ความหลงไหลนี้กลายเป็นฝันร้ายยาวนาน สิบห้า ปี สุดท้ายกลายเป็นฝันร้าย ห้าสิบสาม วัน เขาลักพาตัวแมรี่และลูกสาวของเธอ ขังทั้งสองไว้ในบ้าน ใช้โซ่ล่ามไว้ในตู้เสื้อผ้า ทรมานวันละหลายชั่วโมง และบันทึกทุกอย่างด้วยกล้อง เซมิงเซิงเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในครอบครัวที่ร่ำรวยในไต้หวัน วัยเด็กควรจะไร้กังวล เหมือนเด็กทั่วไปที่ได้เล่นสนุก แต่โชคชะตากลับไม่เป็นใจ เมื่อเขาอายุ สิบเอ็ด ปีทุกอย่างเปลี่ยนไป พ่อแม่พาเขาและน้องๆย้ายไปอเมริกา เพื่อตามหาชีวิตที่ดีกว่า แต่โลกใหม่ไม่ได้สวยงามอย่างที่หวัง สามปีต่อมาพ่อของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แม่ต้องเลี้ยงดูลูกสามคนเพียงลำพัง ชีวิตเหมือนภูเขาที่ถาโถมเข้ามา แม่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัว ไม่มีเวลาดูแลลูกๆ เซวี่หมิงเซิงเริ่มถูกละเลย หัวใจเด็กน้อยขาดที่พึ่ง เขาเริ่มกลายเป็นม้าป่าที่ไร้การควบคุม การขโมยกลายเป็นเรื่องปกติ ตั้งแต่ลูกกวาดไปจนถึงกระเป๋าเงิน การโกหกเหมือนการหายใจ เขาพูดโกหกได้หน้าตาเฉย การก่อกวนคือความสนุกของเขา ทั้งต่อสู้ในโรงเรียนและก่อความวุ่นวายในย่าน แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความตกต่ำ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือจิตใจของเขา เริ่มมีเมล็ดแห่งความมืดงอกเงย เขาเริ่มแอบดูแม่ของตัวเองอาบน้ำ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่ผิดปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไร ไม่มีใครดึงเขากลับมา แม่เหนื่อยเกินกว่าจะสังเกต น้องๆก็ต่างคนต่างอยู่ เขาเริ่มเดินลึกเข้าไปในความมืด ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครถาม เด็กหนุ่มเหมือนแกะที่หลงทาง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปทางไหน ชีวิตเหมือนหลุมลึกที่กลืนกินเขา จากเด็กหนุ่มในครอบครัวร่ำรวย กลายเป็นเด็กเกเรข้างถนน ชีวิตของเขาเหมือนรถไฟที่ตกราง มุ่งหน้าสู่สิ่งที่ไม่รู้ ของที่ขโมยมาและคำโกหก เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตที่บิดเบี้ยว พายุใหญ่ยังรออยู่ข้างหน้า พร้อมฉีกทุกอย่างให้แหลกสลาย เขาแอบเข้าไปในห้องนอนของแม่ตอนกลางคืน พยายามทำสิ่งที่ไม่ควร แม่ที่พบเข้ารู้สึกเหมือนถูกแทงที่ใจ ตำหนิเขาอย่างรุนแรง แต่ความโกรธนี้ไม่ได้ปลุกสติเขา กลับเหมือนจุดชนวนระเบิด เมื่ออายุ สิบสี่ ปี เขาเสียการควบคุมอย่างสิ้นเชิง จุดไฟเผาบ้านของเพื่อนบ้าน เปลวไฟกลืนกินความมีสติ เกือบนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่อาจแก้ไข แม่ของเขาหมดแรงทั้งกายและใจ ไม่อาจรับมือกับความสิ้นหวังนี้ได้ เธอตัดสินใจด้วยน้ำตา ส่งเขาไปสถานพินิจเยาวชน หวังว่ากฎระเบียบและประตูเหล็ก จะช่วยแก้ไขเส้นทางที่เขาเดินผิด แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันมืดมิด เซวี่หมิงเซิงออกจากสถานพินิจ กลับมาเรียนในโรงเรียน ที่น่าประหลาดคือ เด็กหนุ่มที่ดูเหมือนไร้ทางแก้ กลับมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม เขาสอบเข้าโรงเรียนมัธยมอเล็กซานเดอร์ด้วยคะแนนสูง เหมือนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ในวันแรกของการเข้าเรียน เขาได้พบกับผู้หญิงที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาแมรี่ สำหรับเขาแมรี่คือปริศนา ดวงตาที่ลึกซึ้งของเธอ และน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น ดึงดูดความสนใจของเขาในทันที เซวี่หมิงเซิงไม่เคยคิดว่าเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง การมีอยู่ของแมรี่ เหมือนจุดประกายความหวังใหม่ให้เขา วันนั้น เขาเห็นเธอครั้งแรกในห้องเรียน สายตาที่ไม่ตัดสินของเธอทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยเป็น ราวกับเธอมองเห็นความเจ็บปวดในใจเขา เขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อายากเป็นคนที่สมควรได้รับความเคารพเหมือนเธอ เขาเริ่มตั้งใจเรียน ไม่ปล่อยให้วิชาใดหลุดมือ เขารู้ว่ามีเพียงวิธีนี้ ถึงจะหลุดพ้นจากเงามืดในอดีต แต่เมื่อเขาคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น โชคชะตากลับซัดเขาอีกครั้ง วันหนึ่งแมรี่เตรียมย้ายไปที่อื่น หัวใจของเซหมิงเซิงสั่นสะเทือน เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะพึ่งพาเธอมากขนาดนี้ การจากไปของเธอ เหมือนพลังทั้งหมดของเขาถูกพรากไป เขาเริ่มสงสัย ว่าเขาจะหลุดพ้นจากอดีตได้จริงหรือ แมรี่คือครูสอนคณิตศาสตร์ของเขา อ่อนโยนมีความรู้และมีเสน่ห์ของผู้ใหญ่ สำหรับเซหมิงเซิงวัยเยาว์ เธอเหมือนเทพธิดาที่ร่วงลงมาจากฟ้า รอยยิ้มทุกครั้งของเธอ คำพูดให้กำลังใจทุกคำ สร้างคลื่นในใจของเขา สายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยของเธอ ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยสัมผัส แต่แมรี่แต่งงานแล้ว และมีลูกสาวหนึ่งคน ความจริงนี้เหมือนมีดที่แทงใจเขา เขาไม่อาจยอมรับความจริงอันโหดร้ายนี้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ กลับรู้สึกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วยิ่งมีเสน่ห์ บางทีอาจเป็นเพราะความเป็นผู้ใหญ่ หรือความรู้สึกของสิ่งต้องห้าม ที่ทำให้เธอดูยิ่งลึกลับ ความหลงไหลของเขาเริ่มควบคุมไม่ได้ จากความรักที่บริสุทธิ์ กลายเป็นความหมกมุ่นที่ผิดปกติ เขาเริ่มสะกดรอยตามแมรี่ ทุกวันหลังเลิกเรียนเขาแอบตามเธอกลับบ้าน เดินตามหลังเธออย่างเงียบๆ บางครั้งยืนรอใกล้บ้านของเธอ เพียงเพื่อมองเห็นเธอแวบหนึ่ง ทุกการเคลื่อนไหวของเธอคือเป้าหมายเดียวของเขา เขาเริ่มบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเธอ จดเวลาที่เธอออกจากบ้าน เสื้อผ้าที่เธอชอบใส่ ถนนที่เธอเดินผ่าน เขายังขี่จักรยานไปที่บ้านของเธอตอนดึก ยืนมองหน้าต่างของเธอเงียบๆ ดูเธอเคลื่อนไหวในบ้าน จินตนาการว่าตัวเองได้ใช้ชีวิตกับเธอ ในหัวของเขา แมรี่ไม่ใช่ครูธรรมดาอีกต่อไป เธอกลายเป็นความปรารถนาเดียวของเขา เขาไม่สนใจคนอื่น และเลิกสนใจการเรียน ในใจมีเพียงเธอ เพื่อนร่วมชั้นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ พวกเขาแซวเขาว่าชอบครูแมรี่หรือเปล่า เซวี่หมิงเซิงไม่ปฏิเสธ กลับรู้สึกภูมิใจในใจ ราวกับทุกคนควรรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน เขาไม่เพียงยอมรับ แต่ยังประกาศอย่างกล้าหาญ ว่าโตขึ้นจะแต่งงานกับแมรี่ เขาคุยโวต่อเพื่อนๆ ราวกับเธอคือคู่ชีวิตในอนาคตของเขา เขาพูดอย่างมั่นใจและคลั่งไคล้ แต่ไม่มีใครเข้าใจเขา ไม่มีใครรู้ว่าความหมกมุ่นในใจเขาลึกแค่ไหน ความรักของเซหมิงเซิง เริ่มหลุดออกจากกรอบของเหตุผล โลกของเขาเหลือเพียงแมรี่คนเดียว ด้วยการยุยงของเพื่อน เขารวบรวมความกล้า ไปดักรอแมรี่นอกโรงเรียน สารภาพรักและเล่าถึงความฝันที่อยากสร้างครอบครัวกับเธอ เขาคิดว่านี่จะทำให้เธอเข้าใจ ว่าเขาจริงใจแค่ไหน แต่แมรี่ตกใจก่อนจะคิดว่านี่เป็นเพียงวัยรุ่นที่หุนหัน เธอเรียกเขาไปที่ห้องทำงาน สอนเขาเกี่ยวกับความรัก พยายามทำให้เขาเข้าใจว่านี่เป็นไปไม่ได้ เธอบอกเขาว่าเธอแต่งงานแล้ว มีครอบครัวของตัวเอง นี่เป็นเพียงความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง เธออยากให้เขาปล่อยวางความคิดนี้ แต่ความหวังดีของแมรี่ กลับถูกเซมิงเซิงเข้าใจผิด เขาคิดว่าเธอปฏิเสธเขา เพียงเพราะเขายังเด็กเกินไป และเธอยังไม่เห็นความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เขายิ่งสะกดรอยตามเธออย่างบ้าคลั่ง บันทึกทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เขาไม่เพียงแค่แอบดู แต่ยังเขียนในไดอารี่ถึงความฝันที่จะสร้างครอบครัวกับเธอ เขาจมอยู่ในโลกของตัวเอง หวังว่าเธอจะเปลี่ยนใจสักวัน ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ เขาจะรู้สึกถึงความคลั่งไคล้ที่ไม่เคยมีมาก่อน การสอบปลายภาคกลายเป็นจุดเปลี่ยน เซวี่หมิงเซิงได้คะแนนคณิตศาสตร์ต่ำ เขาไม่เคยยอมรับความผิดของตัวเอง และมักหาข้อแก้ตัว ครั้งนี้ก็เช่นกัน เขาโทษว่าแมรี่จงใจทำให้เขาได้คะแนนต่ำ เขาเชื่อว่าเธอดูถูกเขาตั้งแต่แรก ความหวังดีของเธอกลายเป็นการปลอบใจในสายตาเขา การปฏิเสธของเธอทำให้เขาเชื่อว่าเธอไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา ความรักเริ่มบิดเบี้ยว กลายเป็นความต้องการแก้แค้น เขาเริ่มเกลียดเธอ ทุกครั้งที่เห็นเธอ ความโกรธจะพุ่งขึ้นในใจ เขาไม่มองเธอเป็นคนที่เขารักอีกต่อไป แต่เป็นศัตรูที่ขวางฝันของเขา เมื่อเขากำลังวางแผนเข้าใกล้แมรี่ ข่าวร้ายมาถึง แมรี่และสามีจะไปเป็นมิชชันนารีที่ฟิลิปปินส์ อาจไม่กลับมาเป็นเวลาหลายปี เซมิงเซิงเหมือนถูกฟ้าผ่า เขาเสียใจที่ไม่ลงมือเร็วกว่านี้ ความเจ็บปวดและความคิดถึงถาโถมทำให้เขาเกือบล่มสลาย เขาเชื่อว่าเธอจะกลับมาหาเขาสักวัน แต่ครั้งนี้เขาไม่มีเวลารอ และไม่มีโอกาสบอกสิ่งที่อยากบอก เขากดความรู้สึกผิดปกตินี้ไว้ในใจ หันไปทุ่มเทกับการเรียน หวังว่าผลการเรียนจะช่วยให้เขาไม่คิดถึงเธอ แต่การจากไปของแมรี่ เหมือนหนามที่ฝังลึกในใจเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยมินนิโซตาด้วยผลการเรียนดีเยี่ยม ดูเหมือนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ชีวิตในมหาวิทยาลัยไม่ได้ช่วยให้เขาลืม เขายังคงนึกถึงแมรี่ รอยยิ้มและน้ำเสียงของเธอยังคงตามหลอกหลอน แม้จะอยู่ในเมืองที่ห่างไกลจากบ้าน เขายังรู้สึกว่าไม่อาจหนีภาพของเธอได้ เพียงหนึ่งปีต่อมา เขาเลือกที่จะลาออก กลับไปยังบ้านเกิด เลิกสนใจการเรียน เพราะเป้าหมายของเขาไม่ใช่หนังสือ แต่คือแมรี่ เขาเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ใช่การเริ่มต้นเพื่อลืมอดีต กลับเป็นการหมกมุ่นที่ผิดปกติยิ่งขึ้น เขาเปิดร้านซ่อมใกล้บ้านของแมรี่ ผิวเผิน เขาเหมือนทำธุรกิจ แต่ที่จริงแล้ว เขาเสียเป้าหมายในชีวิตไปแล้ว งานประจำวันของเขา คือแอบสอดส่องบ้านของแมรี่ รอวันที่เธอกลับมา เขาเช่าบ้านตรงข้ามบ้านของเธอ อ้างว่าเพื่อความสะดวกในการทำธุรกิจ แต่ในใจเขารู้ดี ว่าเขาต้องการเพียงแอบมองชีวิตของเธอ เขาจะนั่งรอที่หน้าต่าง ใช้กล้องส่องทางไกลดูทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ทุกครั้งที่เธอออกจากบ้าน ทุกความเคลื่อนไหวเล็กๆ เขาไม่เคยพลาด สิบปีที่รอคอย เขาไม่เคยยอมแพ้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาทุ่มเทให้แมรี่มากแค่ไหน ช่วงเวลานั้น เขาแตกหักกับครอบครัว แม่และน้องๆผิดหวังในตัวเขา เพื่อนบ้านก็เริ่มห่างเหิน เขาไม่เพียงทำร้ายครอบครัว แต่ยังโจมตีคนแปลกหน้าด้วยหิน จนกลายเป็นคนที่ทุกคนในเมืองหลีกเลี่ยง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เซมิงเซิงวัย สามสิบ ปี ในที่สุดก็รอวันที่แมรี่กลับมา แต่เธอมาเพียงชั่วคราวและจะจากไปอีกครั้ง เขาตัดสินใจไม่รออีกต่อไป เขาเริ่มวางแผนลักพาตัว ศึกษาการเคลื่อนไหวของแมรี่สามีและลูกสาวของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่แมรี่พาลูกสาวไปซื้อของ เขาแกล้งล้มลงข้างถนน แมรี่ใจดีหยุดรถเพื่อถามว่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ แต่เมื่อเธอเปิดประตูรถ ฝันร้ายก็เริ่มต้น เซวี่หมิงเซิงชักมีดออกมาข่มขู่ให้เธอขับรถไปยังที่เปลี่ยว ที่นั่น เขาใช้เทปกาวและโซ่ มัดแมรี่และลูกสาวของเธอไว้ ที่น่าสะเทือนใจกว่านั้น เด็กสองคนที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ เซวี่หมิงเซิงลงมืออย่างโหดร้าย ทำร้ายเด็กคนหนึ่งจนเสียชีวิต เด็กอีกคนหนีกลับบ้านได้ และแจ้งพ่อแม่ พ่อแม่รีบแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจติดคดีอื่น จึงไม่สามารถสืบสวนได้ทันท่วงที พลาดโอกาสช่วยเหลือที่ดีที่สุด เซวี่หมิงเซิงพาแมรี่และลูกสาวกลับไปที่บ้านของเขา เพื่อป้องกันการหลบหนี เขาใช้โซ่ล่ามทั้งสองไว้ในตู้เสื้อผ้า ทุกวันเขาจะลากแมรี่ออกจากตู้ บันทึกการกระทำอันโหดร้ายด้วยกล้องวิดีโอ การทรมานยาวนาน สาม ชั่วโมงต่อวัน ดำเนินต่อเนื่องถึง ห้าสิบสาม วัน ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น เขาบังคับให้ลูกสาวของแมรี่เรียกเขาว่าพ่อ พยายามสวมบทบาทหัวหน้าครอบครัว เมื่อเขาหิว เขาจะปลดโซ่ของแมรี่ ให้เธอทำอาหารให้เขา เพื่อเติมเต็มจินตนาการครอบครัวที่บิดเบี้ยวของเขา แมรี่ต่อสู้ท่ามกลางความสิ้นหวัง เธอรู้ว่าหากไม่ทำอะไร เธอและลูกสาวอาจไม่มีวันรอด เธอเริ่มสังเกตนิสัยของเซหมิงเซิง หาโอกาสหลบหนี เธอฝืนทำตัวว่านอนสอนง่าย เพื่อให้เขาไว้ใจ ค่อยๆ เซมิงเซิงเริ่มลดความระวัง เขายังฝันถึงการขายบ้าน ซื้อรถบ้าน และพาแมรี่กับลูกสาวไปท่องโลก ในที่สุด โอกาสก็มาถึง วันหนึ่ง เซวี่หมิงเซิงออกไปซื้อของ ทิ้งแมรี่และลูกสาวไว้ที่บ้าน แมรี่ใช้ทุกแรงที่มี ดิ้นจนหลุดจากโซ่ พาลูกสาวหนีออกจากบ้าน เธอวิ่งไปหาโทรศัพท์ที่ใกล้ที่สุด และแจ้งตำรวจ ตำรวจรีบมาถึง ล้อมบ้านของเซมิงเซิงไว้ แมรี่และลูกสาวซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ หัวใจเต้นแรง กลัวว่าเขาจะกลับมาก่อน โชคดีที่ตำรวจมาทันเวลา จับกุมเซมิงเซิงได้ เมื่อตรวจค้นบ้านของเขา ตำรวจพบวิดีโอเทป แปดสิบสอง ม้วน บันทึกการทรมานแม่ตลอด ห้าสิบสาม วัน ทุกเฟรมทำให้ผู้พบเห็นขนลุก ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เซวี่หมิงเซิงถูกตัดสินจำคุก สามสิบ ปี แต่เขาไม่หยุดเพียงแค่นั้น ในเรือนจำ เขาจ้างนักโทษที่กำลังจะพ้นโทษด้วยเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ เพื่อฆ่าแมรี่ โชคดีที่นักโทษผู้นั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ แผนการของเขาจึงล้มเหลว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คดีเข้าสู่การพิจารณาครั้งที่สอง ที่น่าตกใจคือ เขาแอบพกมีดเข้ามาในศาล พยายามทำร้ายแมรี่อีกครั้ง โชคดีที่เจ้าหน้าที่หยุดเขาได้ทัน จากคดีทำร้ายเด็กที่เสียชีวิต เขาได้รับโทษเพิ่มอีก สี่สิบ ปี รวมเป็น เจ็ดสิบ ปี ปี สองพันสิบ เขายื่นขอทัณฑ์บนครั้งแรก แต่ถูกปฏิเสธ เพราะเขายังข่มขู่จะแก้แค้นแมรี่ หลังจากนั้น เขายื่นขอทัณฑ์บนหลายครั้ง แต่ถูกปฏิเสธทุกครั้ง จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เซวี่หมิงเซิงวัย เจ็ดสิบห้า ปี ยังคงถูกคุมขังในเรือนจำ ความผิดของเขากลายเป็นประวัติศาสตร์อันมืดมิด หลายปีต่อมา แมรี่และลูกสาวให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ที่น่าประหลาดใจคือ ทั้งสองบอกว่าพวกเธอให้อภัยเซมิงเซิง แมรี่ยังรู้สึกผิด ที่ในฐานะครู เธอไม่สามารถสอนเขาให้ดีกว่านี้ จนทำให้เขาเดินสู่ทางที่ผิด เธอกล่าวด้วยความเสียใจ ว่าหากเธอไม่ย้ายออกไป เขาอาจไม่ก่อเหตุร้ายเช่นนี้ การให้อภัยนี้ชวนให้ตื้นตัน แต่ก็ทำให้เราคิด คุณจะให้อภัยความผิดเช่นนี้ได้หรือไม่ เรื่องราวของเซมิงเซิง คือโศกนาฏกรรมของจิตใจที่บิดเบี้ยว เงามืดจากวัยเด็ก ครอบครัวที่แตกสลาย และวัยรุ่นที่ขาดการนำทาง ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความตกต่ำ ความหมกมุ่นในตัวแมรี่ ไม่เพียงทำลายชีวิตของเหยื่อ แต่ยังพาเขาดำดิ่งสู่เหวลึก คดีนี้เตือนใจเรา ถึงความสำคัญของสุขภาพจิต และอิทธิพลของการเลี้ยงดู เมื่อคนถูกกลืนกินด้วยความปรารถนา เมื่อเหตุผลถูกแทนที่ด้วยความหมกมุ่น ผลลัพธ์อาจนำไปสู่การทำลายล้าง ความผิดของเซมิงเซิง ไม่เพียงเป็นฝันร้ายของแมรี่และลูกสาว แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงด้านมืดของมนุษย์ บางทีในใจของทุกคน อาจมีจุดเปราะบางซ่อนอยู่ ที่ต้องการความรักและการดูแล เพื่อไม่ให้มันตกสู่เหวลึก คดีนี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไร ถ้าอยากฟังเรื่องราวลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แสดงความคิดเห็นและมารวมไขปริศนาต่อไปด้วยกัน